สกุลชิน สกุลตู้ สกุลหัว
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็ มาอัปเดตหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นภาพเก่าๆแล้วก็คลิปเก่าๆนะครับ เมื่อสมัยปี 2021-22 นะครับของหน่วยสุนทรภู่ภาพยนตร์จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็ได้นำมาอัปเดต กันอีกครั้งในปี 2568 นี้นะครับ ซึ่งภาพไตเติ้ลนะครับก็เป็นการฉายแล้วก็ แสงสีเสียงเล็กน้อยนะครับ ที่ นำมาเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งหน่วยสุนทรภู่ภาพยนตร์นะครับ ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่อยู่เขตระยองนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ ยังน่าจะรับงานกันอยู่นะครับ หรือแฟนๆหนังกลางแปลงในเขตระยองนะครับ ใครที่มีข้อมูลหน่วยสุนทรภู่ภาพยนตร์นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งช่องของเรานะครับ ก็ได้นำมาเป็นคลิปอัปเดตให้ท่านผู้ชม แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับ ได้ชมได้สัมผัสกันนะครับสำหรับหน่วยสุนทรภู่ภาพยนตร์นะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ทางช่องเราเองก็ได้มาจากบนจอนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ทราบว่า เปลี่ยนเบอร์กันหรือยังนะครับ ยังไงก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลง สักจอไม่ว่าจะเป็น หนังใหม่หนังเก่านะครับ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับสำหรับสุนทรภู่ภาพยนตร์นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบ ช่องของเรานะครับ ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ ก็จะนำเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับหนังกลางแปลงนะครับ มาจะทำเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็มีภาพประกอบเล็กน้อยนะครับ ลงไว้ให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ